มาเร็ว
เอามามามาเร็ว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 เข้ามาเร็ว เข้ามามาเข้ามาลงมาเร็วเข้ามาเดินมา อ่ะ
มา
เดินมาเดินเข้ามาหลังลงมาหลังลง
เดี๋ยวอ่าข้างหน้าค่ะข้างหน้า
อ่านะครับ น้องน้องน้องนั่งนี่ลูก นี่เอ้ยน้องนั่งนี่
ได้
น้องว่านั่งน้องว่านั่งลงมา มาดินั่งนี่เร็ว เร็ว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  เดี๋ยว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่ไงนะครับ ลูกตะกั่ว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจกลูกตะกั่วให้เด็กๆนะครับ อ่า
ใครตัวมันจะได้ทำ
นะครับ เออ คนละ คนละกี่ลูกดี คนละ คนละหกลูกอ่าให้คนละหกลูกสอง สี่หก อ่าให้บางคนละหกลูกพอไหม
อาจารย์ด้วย
อ่าคนละห้าลูกคนละห้าลูก
ได้
<laughs> อ่าอ่าคนละหกลูกอ่าบางฟาตินเอาไปหกลูก
น้องยี่ด้วย
บางอันว่า บางอันว่าใส่เสื้อบางอันว่าบางอันว่าหกลูก เออ บางอาซัน
Oh my god.
หกลูกเอาสิบางอาทินจิ้มเข้าเลยจิ้มเข้าเลย อ่านะครับ
บังคับอยู่
หกลูก อ่าบางอาทินหกลูก แล้วก็ของครู
น้องยี่ด้วย
หกลูก เพราะน้องยี่ไม่ได้ที่น้องยี่ไม่เป็นที่อ่ะมานะครับ เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่ แป้งแป้งนะ แป้งแป้งนะครับแป้ง ถ้าเกิดกติกามีอยู่ว่านะครับเราจะเรียนวิชาคำนวณ นะวิชาคำนวณก็คือว่า
ไม่ต้อง แกต้องไปไม่ได้นะ
<laughs> วิชาคำนวณก็คือว่า
ไอ้ ไม่เอาอะไรเลย
ฟังค่ะ
กติกาก็คือมีลูกมีลูก ลูกตะกั่วนี่อยู่ในมือ แล้วก็ให้แต่ละคนให้แต่ละคน เอาออกมากี่ลูกก็ได้ เอาออกมากี่ลูกก็ได้แล้ว ทายรอบวงกัน ใครทายถูก ได้ทาแป้งรอบวง
เอา
อ่าถ้าผิดถ้าไม่มีใครถูกก็ไม่ต้องทา
ฮ่า
เข้าใจไหมบางราอ่าเข้าใจอ่ะ
กูก็ว่าถูก
เมื่อวานยิบมาลงมึงมากำมัน
ผมว่าเขาตินจะมาเลยหรอกฟังกตินจะมาเลยฟังกตินจะมาเลย
ก็ได้
เออมันว่าใครเข้ามาเอออ่ะ
นี่มันอยู่
อ่ะ
แล้วไงไงเราไม่ดู
อ่ะสมมติสมมติเทสก่อนสมมติ อ่ะเนี่ยสมมติ ครูกำแล้ว ออกมากี่ลูกก็ได้ปาตินออกมากี่ลูก ไว้ไว้ในตักไว้ในตักย้ายเขาเห็นไว้ในตักย้ายเขาเห็นเออ
เออไม่ได้ตักไม่ได้ตักใหญ่ก็อีก
ไว้ในตักย้ายเขาเห็น
นี่ลูก
แล้วออกมาถือไว้นี่ถือไว้อย่างนี้
ต้องมี
ถือไว้อย่างนี้ เออถือไว้อย่างนี้ ถือไว้ แล้ว เอาออกมาพอบอกครูบอกว่าเอาออกมา เอาออกมาถืออย่างนี้เลย
เอา
เอาออกมาถืออย่างนี้เลย เอาออกมานี่เอาออกมาถือเลยเอาออกมาถือเลยอ่าเดี๋ยวทีนี้จะเริ่มทายครูทายทั้งหมดนี้สมมติว่าทายทั้งหมดนี้ครูว่า
อย่าเล่เลย
สิบ บังปาติน ไม่ทายอย่าอย่าอย่าให้เขาแหลกก้อนแล่ทายเลยทั้งหมดนี้กี่หน่วย นี่ครูทายครูทายว่าสิบ
สิบสอง สิบสอง
สิบสองบังว่าเท่าไหร่ ห้า ดัน
สิบสาม
สิบสามสิบ อะไร
สิบสี่
อ้าวสิบสี่อ้าวทีนี้ จำด้วยนะตัวเองทายอะไรนะอ่ะเปิดดู อ่าเปิดดูเอาทีนี้นับ
เขาได้ห้องเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สิบสอง
อ่าสิบสองนี่ใครถูก
แล้ว
อ่าถ้าบังปาตินถูกบังปาติน
ว่าติ อ้าเจ้าแป้ง
บังปาตินได้ทาแป้งรอบวงอ่า
ปฏิ
เข้าใจ
ว่าบวิ่งแล้ว
อันนี้สมมุติอันนี้สมมุติ
อ้าวน้องพูดได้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 
เอ อ สมมุติสมมุติอ้าวอ้าวทีนี้เอาจริงเอาจริงเอาจริง เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เอาเอา
นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเราไปดูว่าใครจะ
เอาดิ
เออได้ได้เออเราดีด้วยเราดีด้วยเออ เออเอา เอาต่อไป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  เอาเอาต่อไปต่อไปต่อไป
เคยกิน
เดี๋ยวนี้เริ่มจากอาชีพแล้วเริ่มจากอาชีพแล้ว ต่อไป เริ่ม รีบได้
สิบสองลูก
สิบสองเอ่อ ปลาไทย สิบสี่
มาเอามาดิ
สิบสาม
สิบสาม
มา
สิบห้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ้าวเปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
จริงอ่ะ เย้ อาดิมดูสิ สิบสิบบ้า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 สิบแปด
อ้าว อ้าวเรียบเรียบเรียบอ้าว
บ้าบ้าบ้า กางเกงบอกกางเกง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมี ไอ้ยังยัง
เดินอาชีพอีกแล้วครับโดนอาชีพอีกแล้วได้อาชีพอีกแล้วครับ เอา เออ
Very good.
เออเออ เออน้องดีด้วยน้องดีด้วยน้องดีด้วยเอาเออเอา
Very
เอา
จัดปะเยอะๆเลย
เอา โดนแล้วครับ โดนเป็นรอบที่สองนะครับโดนเป็นรอบที่สองแล้ว นะครับอ่ะต่อครับต่อต่อมาดูรอบต่อไปรอบต่อไป รอบนี้นะครับรอบนี้
บ้านเลิกแล้ว
เมื่อกี้ได้อาชีพไปสองรอบแล้วเดี๋ยวมามานะครับมากลับมานะเดือดร้อนนะครับ เออ อันนี้ อ่ะพร้อมเรียนได้
สิบสิบสิบสามสิบสาม
สิบสาม อ่ามาไต่สิบ เอาดิ
สิบ หก
สิบหก
สิบแปด
สิบห้า
สิบสี่
สิบสี่เอ้า เปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก อะไรได้บังว่า บังว่าอะไร
สิบห้า
เออ
เอ้ยมาตี
เออเออเอาเอานี่แล้ว
เดียมาตีก็
เออรอบนี้ได้บังฟาตินครับรอบนี้ได้บังฟาติน อ่า เอาบังกันว่า บังกันว่าบังกันว่าโดน บังกันว่าโดนนะ โอเคครับ
หาปันนะดิ
โอเค
มันเกิน
รอบต่อไปรอบต่อไปรอบต่อไป โดนไปสามรอบแล้วครับโดนไปสามแล้วโอ้น้องยีไม่โดนดิน้องยีไม่โดนดิ
เออจะดิไม่ตกดิ มันจะใจหอ
อ่ะ เออเอาต่อไปรอบนี้ครับรอบนี้
ด อัพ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 
เอาพร้อม ล้อมล้อมล้อมเอาออกมาออกมา เอาออกมา บอกว่าติน
สิบห้า
สิบห้า สิบหก
สิบสิบแปด
สิบแปด
สิบเก้า
เอาสิบเจ็ดอ่าเอาเปิด
เอามา
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไม่มีใคร
มา ไม่มีใครได้
เออไม่มีใครได้
ว่าเลยต้องมาประมาณยี่สิบเรือได้ไม่ต้องสิบแปดเดี๋ยวต้องเล่ก่อน
เออ เอาไม่มีใครเอาไหมเอาไหมเอาพร้อม ปึ๊บ โอดินได้
ยี่สิบ
ยี่สิบเปิดว่า
สิบหก
สิบหก ดัน นี่ ยี่สิบเอ็ดเอา
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเอาสิบห้าเปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไม่มีใครเออสิบเก้าไม่มีใครอ่าสิบเก้าไม่มีใครเอาไหมเอาไหม
หน้าอกหน้าอกเลย
พร้อม เริ่ม
อัพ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 
เออบอกว่า
สิบห้า
สิบห้า กัน
สิบสี่
สิบสี่สิบ
สิบหก
สิบหก เอ่ออ่า ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ้าวเปิด
ยี่สิบสอง
อ้าวยี่สิบสองอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ไม่มีใครอ่าไม่มีใครครับไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาไม่เอาไม่
ไม่มี อะไรสิบหก เออ
รอบนี้
ไม่มี
เออเอา พร้อม เปิด เอ่อ มาติม
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบสอง
สิบสอง ด้านสิบหก
สิบหก
ทีม
สิบแปด
อาไทย ยี่สิบ เอ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอ้ยใคร
เย้ ได้ลงเลย อันนี้ไปแล้ว
เอาแล้วครับโดนอันนี้โดนอันนี้ไปแล้ว
เอ้ย
อะไรนี้อะไรนี้ บอกไงบอก
เออเลย อย่านั้นแรก
สิบหก
อย่านั้นแรกแปลงแปลงหมด
เดี๋ยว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 
เออแรก
เอาเอาอ่ะ
เอาเร็ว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 
แล้วไป
เอา โอเคนะครับเอาเอา
จ้าอ่ะ
น้องนั่งนี่น้องนั่งน้องนั่งน้องนั่งเออนั่งนั่งโอเคอ่ะนะครับ
เอ อ เออ
เยอะแกแกลงบนเนาะ
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ
เออได้
เกมต่อไปนะครับตาต่อไปตาต่อไปอ่ะพร้อม
น้องไม่บอกนารู้ว่าวันนั้น
เออ อ่ะเทม
ไปนี้ด้วยสิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปลาไทยสิบหก
สิบสี่
ที่มา สิบสาม
เอาเปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่มีใครอ้าวไม่มีใครไม่มีใครอ้าว
ใครเชียร์แล้วใครเอาสิ
เอา เอาเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ทำไม เปิด อ่ะทีม
สิบหก
ไปได้สิบห้า
สิบ
ลงมาติน
สี่
เปิดว่า
สิบสามสิบ
สิบสาม อ่ะเปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
น้องวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 
แล้วมามามา
มาเลยมาเลยวิ่ง
น้องมีมามา
มาเลยเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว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  มาแล้วก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาเลย เร็วมาเร็วอย่าวิ่ง
เอาไปเลยเอาบ้านนี้ให้มันแก้แข่งกัน
เอาแก้แค้น
ให้มันแก้แข่งมันยิงก่อน
เอาน้องทาบางดิน้องทาบางดิ
เอาเอาไปทำมันดิมันเอาเอามือเอามือไปทำมันดิ
น้องเอามือไปทาบางดิ น้องเอามือไปทาบางดิ
เอาไปทำมัน
เออไปทา
เอาไป
เลย
บางดิ
ทำมันดิเลย
ไปเลย
ทาบางดิเลยเออ
ไป
เออ
ไป
เออเอาแก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น แก้แค้นนี่
พวกเขามาเลย
เยอะ ไปนี่มด
โอเคครับ ก็นะครับ
มายกที่มายกที่
เป็น เอาไปจบเนี่ย
มา
เอาไปจบเนี่ย
มา
โอเคนะครับก็ก็ เอาไปจบเนี่ยเอาเอาเอาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งนะครับอีกตาหนึ่งเอาเอ้ย
เอานาโน
เอามามาเร็ว กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อน